สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวรัตนาพรบุญจันทึก เป็นคุณครูจากโรงเรียนวัดมะสงมิตรภาพที่ 55 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นนทบุรีเขต 2สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 35 ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เส้นขนาน เรื่องเส้นขนานและรูปสามเหลี่ยม ตอนที่ 3 จุดประสงค์ข้อที่ 1 บอกได้ว่าถ้าต่อด้านใดด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมออกไป มุมภายนอกที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากับผลบวกของขนาดของมุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิดภายนอก และนำสมบัตินี้ไปใช้ ข้อที่ 2 ใช้สมบัติเกี่ยวกับเส้นขนาน ความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยม หรือสมบัติของรูปสามเหลี่ยมในการให้เหตุผลและแก้ปัญหา ตัวอย่างที่ 1 จากรูป จงหาค่าของ x และ y เนื่องจากมุม DAE บวก 130 องศาจะเท่ากับ 180 องศา คือขนาดของมุมตรง จะได้มุม DAE เท่ากับ 50 องศา จากสมบัติของการเท่ากัน และให้พิจารณาสามเหลี่ยม ABC จะได้ว่า 120 องศาเท่ากับ y บวก 50 องศา ได้จากขนาดของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมเท่ากับผลบวกของขนาดของมุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิดของมุมภายนอกนั้น ดังนั้น y จะเท่ากับ 70 องศา จากสมบัติของการเท่ากัน เนื่องจากมุม ADE เท่ากับ 100 องศา ถ้าเส้นตรงสองเส้นตัดกันแล้ว มุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากัน ตัวอย่างที่ 2 จากรูปกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง DG ขนานกับเส้นตรง AC จงหาค่าของ x ลบ y ทั้งหมดยกกำลังสอง เนื่องจากส่วนของเส้นตรง DG ขนานกับส่วนของเส้นตรง AC และมีส่วนของเส้นตรง BE เป็นเส้นตัด จากที่โจทย์กำหนดให้จะได้ x เท่ากับ 54 องศา ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน และมีเส้นตัด แล้วมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนเส้นเดียวกันของเส้นตัดจะมีขนาดเท่ากัน เนื่องจากมุม ABD เท่ากับมุม FBG มีขนาดเท่ากับ 48 องศา ถ้าเส้นตรงสองเส้นตัดกันแล้ว มุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากัน และ 54 องศาบวก 48 องศาบวก y จะเท่ากับ 180 องศา คือขนาดของมุมตรง จะได้ y เท่ากับ 78 องศา จากสมบัติของการเท่ากัน ดังนั้น x ลบ y ทั้งหมดยกกำลังสอง จะได้ 54 ลบ 78 ทั้งหมดยกกำลังสอง คำตอบเท่ากับ 576 สำหรับ EP นี้พบกันแค่นี้ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ